นี่คือปริมาณน้ำนอกบ้านเรานะครับ ปี54จะท่วมนะครับ สังเกตปากโอ่งใหญ่นะครับ ขอบโอ่งเลยนะครับ นี่บริเวณในบ้านเรานะครับ แล้วก็ ที่เห็นกระชังสีฟ้านะครับ คือกบของเรานะครับ ที่เราใส่กระชังไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นการปรับตัวนะครับ ของบ้านกินตามตังกรูนะครับ ที่ เราปรับตัวให้อยู่กับน้ำท่วมนะครับ ให้อยู่ให้ได้นะครับ เพราะเราท่วมประจำนะครับ ชินนะครับ ห้องน้ำก็ยกสูงไว้นะครับ แล้วก็อิฐก็ ก่อไม่ให้น้ำเข้ามาในบริเวณบ้านนะครับ ขออนุญาตนะครับ อาจจะสั่นๆ อย่างข้างนอกนะครับ คือแนวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ บ้านเราติดเลยนะครับ สิงห์บุรีนะครับ ก็ขอฝากนะครับ คลิปที่เป็นประโยชน์นะครับ ตามตังกูสวัสดีครับ มีประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ดูไว้นะครับ บ้านเราท่วมประจำนะครับ แล้ววันนี้น้ำขึ้นไวนะครับ เหลืออีกบล็อกหนึ่งนะครับ จะล้นเข้าบ้านนะ เราใช้3บล็อกไปแล้วนะครับ ใส่น้ำยากันซึมฉาบแล้วเพิ่มบล็อกที่4นะครับ สังเกตไหมครับ พื้นในบ้านเราแห้งนะครับ เราใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างปกตินะครับ ก็เป็นเคล็ดลับเป็นความรู้นะครับ ที่ เราอยากแบ่งปันนะครับ ว่าเราอยู่กันยังไงนะครับ น้ำอีกประมาณ50เซนก็จะเท่าปี54นะครับ ปีนี้น้ำเยอะกว่าปีที่แล้วแล้วนะครับ ก็เราใช้วิธีก่อเพิ่มนะครับ แล้วก็ใส่น้ำยากันซึมเข้าไป ไม่ใช่ช่างนะครับ เป็นพ่อค้าแม่ค้าแต่ก็ <laughs> ต้องปรับตัวให้อยู่กันให้ได้นะครับพ่อกับแม่ก็ช่วยกันนะครับ วันนี้ฝนตกตลอดทั้งวันน้ำขึ้นไวมากครับ เดี๋ยวก็ต้องใส่น้ำยากันซึมนะครับ และฉาบปิดอีกทีน้ำก็จะไม่เข้าบ้านเรานะครับ ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่เราอยากแบ่งปันให้กับพี่น้องนะครับ ที่ผู้ประสบปัญหานะครับ ถ้ามีเวลาปรับตัวนะครับ ก็เตรียมตัวกัน และทำแบบนี้นะครับ เราก็จะใช้ชีวิตอยู่ในบ้านได้นะครับ สวัสดีครับ กินตามตังกูไม่มีคนดูกูก็ต้องกินนะครับ